โอเคครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง Man Racing นะครับ วันนี้เราจะพามาแกะกล่องเสื้อกาดสั่งมาจาก Lazada ราคา 1,398 บาทตีซะ 1,400 นะครับ เดี๋ยวร้านเราจะขึ้นให้ทางนี้ เนี่ยตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ โอเค เดี๋ยวเราจะพามาแกะกล่องกันเลยนะครับ เดี๋ยว เฮ้ย อ๋อ กรรไกรหาย แป๊บนึง เดี๋ยวว้าร์ปเอากรรไกรก่อน โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มการแกะกล่องกันเลยนะครับ เดี๋ยวขยับกล้องเข้าไปใกล้ๆก่อน โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มแกะกล่องกันเลยนะ ไม่ต้องใส่ซาวด์วัวลิขสิทธิ์ทำเองเลย เราซื้อเป็นเสื้อคลุมนะครับ เป็นเสื้อฮู้ด ลายพราง สีดำ โอเค เฮ้ย เฮ้ยโอ๊ยหนักมาก โอเค นี่นะครับของในกล่องเป้าหยอกหยอก โอเค นี่คือสภาพของข้างในกล่องนะครับ ก็จะเป็นเสื้อฮู้ด แล้วก็มี การ์ดอยู่ข้างในนะ มีการ์ด5จุด มีตรง ข้อศอก หัวไหล่ แล้วก็กลางหลัง ข้อศอก อย่างละข้าง หัวไหล่อย่างละข้างนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราแกะกล่องออกมาแล้ว เสื้อตัวนี้เป็นของแบรนด์ อะไรวะ King Black Panther นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองไปใส่ไม้แขวนเสื้อดูว่าเสื้อจะเป็นยังไง ไป โอเคครับ หลังจากที่เราได้เห็นตอนแขวน แล้วนะครับ ว่าผมว่ามันก็สวยมากในระดับหนึ่งเลยนะ มีกาดอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรง กลางหลัง เนื้อผ้าดีมากๆครับ เป็นเสื้อฮู้ดมีซิปเนาะ โอเค ผมว่างานเนียนใช้ได้เลย งานดี งานดี ดีมากครับ อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่าคุ้มค่ากับราคา 1,400 หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะไปลองสวมใส่ให้ดู ไป ตอนนี้เราก็ใส่เสื้อกาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ สำหรับผมผมคิดว่ามัน อึดอัดพอสมควรเลยนะ ผมอยากให้เพื่อนๆสั่งเผื่อไซส์ของตัวเองไว้ด้วยนะครับ โอ้ย อย่างนี้อึดอัดเลย อาจจะตัวเล็กไปหน่อย ผมสูง 175 นะ สั่งไซส์ L มาก็รู้สึกว่ายังไม่พอ โอเค เดี๋ยวเราจะลองรูดซิปให้ดูกันเลย โอเค ตอนนี้ก็รูดซิปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ในความคิดผมผมคิดว่ามัน อึดอัดมากเลยนะ เพราะว่าผมไม่ได้สั่งเผื่อไซส์มา ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะสั่งตามผม ผมแนะนำให้เผื่อไซส์ด้วยนะครับ ฟิตเปรี้ย เดี๋ยวลองใส่ฮู้ดให้ดู หน้ากูไปไหนวะเนี่ย โอเค สำหรับร้านนี้ผมแนะนำครับผ้าเขาดีจริงๆ ให้เต็ม 5 ผมให้ไปเลย 4.5 ครับ โอเค ถ้างั้นวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ยังไงถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ และถ้าชอบ เสื้อแบบนี้อย่าลืมเข้าไปสั่งที่ร้านนะครับ เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ ผมอยากรีวิว โอเค บ๊ายบาย